สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่เนี่ยฮะ ที่ มหาลัยมหาสารคามนะฮะ เมื่อก่อนนี้เป็นวสมนะวิทยาลัยวิชาการศึกษามหาสารคามนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามารวมรุ่นยินดีต้อนรับนะฮะงาน สู่เหย้าเทา-แดงวสมครั้งที่ 3 นะครับ เป็นการรวมรุ่นพวกเราครั้งที่ 10 ระหว่าง 3-5 กุมภาพันธ์นะครับ <laughs> มาแล้ว แต่ทีนี้ อาการผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือ แพ้อากาศนะครับ
เพื่อนๆไหนว่าเพื่อนจะมาดูตึกเก่ามองตึกเก่าหรือยัง
นี่
ตึกเก่า
มา
ใหม่นะมองหรือยัง
เรามาแล้ว
อยู่วงเวียนแล้วมอง
สวัสดีครับ
ใจจำว่าได้กับ
ถ่ายวิดีโอครับ
ไปสั้นสองสั้นสามไปเห็นสนามมา หมู่หลายคนเหมือนโตย่อนสนาม
สวัสดี
เรียนกันให้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ตึกเก่าค่ะตึกเก่าตึกเก่าของเรา
อันนี้ตึกเก่าที่ตัวเองเรียนนะเนี่ยภาษาจันทร์เลยยังเบิกอยู่
ตึกเดียวปี 2513 14นี่ตึกเดียว
โอ้
ฟองนะคะอายุก็ไม่มี มีแต่วัยรุ่นกับวัยรุ่น
อ๋อ
ขออภัยถ้าเสียงดัง
แนะนำนะคะ น้องแอลน้องแอดเจริญ
แซ่บบ่
เราตัวดำดำ
เอาเถอะ นี่ มาละ โอ้ ทีมซ่าเฮ้ เนี่ยตรงนี้ของว่างรองท้อง จำได้ว่านี่คือ ข้าวต้มมัดจาก วันนี้ อันนี้จากใคร
บ้านฉางบ้านฉาง
ใครเก็บไปแล้วไม่รู้
ใครไม่รู้ ขนมบัญชาง
หอบมาเลยนะหอบมาเลยนะ
ตามภาษาเขา เขาว่าให้ไปใส่สินมาก็ใส่กระโปรง
ออกสื่อ
ก็มือเราพร้อมกัน
โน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  คุยอย่างนี้งุบยิบงุบยิบ
เราพูดเรื่องธุรกิจชีวิต
อ๋อโอ้ยนานๆเจอกันที นานๆเจอกันที ความสนุกสนานของเพื่อนนะ
จ้าจิ๋วสบายดีจ้า อะไรนะ
แซ่บบอล่ะ
ก็รู้อยู่แล้วอย่าพูดให้เราได้
อ่า
อะไร
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
สามคนเดียวกันเลย มาดิ
เฮ้
ลพบุรี กว่าจะถึงบ้านเท่า
นี่เขาลุมอะไรกัน
เฮ้ยทำไม
ดูรูปว่า รูปใครรูปใครรูปใครปีไหนที่ไหนจัดที่ไหนกว้างมาหารูปกว้างเร็ว หารูปกว้างหน่อยเร็วหารูปกว้างรูปไหนกว้างกว้างไหน
ไหนวะ
ชี้กว้างดิ
ไม่มี
นี่ไงถ่ายรูปตัวเองไปสินะ ถ่ายรูปตัวเองใกล้ๆเลยให้เขาถ่ายรูปตัวเขา
เด็กๆเด็กๆนั่งหน้าเด็กๆเร็ว
<laughs>
เด็กๆนั่งหน้า
ใครยังนั่งได้ก็นั่งไป เฮ้เพื่อนในที่สุดเพื่อนก็เดินทางมาถึง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปเรียงคิวถ่ายรูป
เขาจะมาพร้อมตัวเลย
แล้ว
นอนที่นี่ก่อนไง บอกมันไปเรียงคิวถ่ายรูป
อ๋อ
เขาไปเอ๋ไปแม่ว่ายืนถ่ายรูป
<laughs> เอาละ
ดีใจดีใจนะได้เรียน
โอ้
บอกแล้วว่าถ้ามาไกลอ้อยมันต้องพาไปดูสิ
<laughs>
อย่าบังกัน
วันนี้เพื่อนๆกำลัง จะพาชม พระพุทธกันทรวิชัยอภิสมัยธรรมนายก นะครับ
ไม่เจ้ามันไม่ได้ยิน ลำโพงอยู่โน่น ไม่ ลำโพงอยู่โน่นไม่อยู่นี่ไม่ได้ยิน
เราไปกราบตั้งเมื่อวานแล้วเราไม่ขึ้นไปแล้วล่ะ
เชิญค่ะเชิญลำโพงคนละตัว
อ๋อโอเค
ขึ้นมาค่ะเชิญค่ะ ค่อยๆคนอยู่ไกลเขายังมา
อ้วนเอา
อ้าวยืนอยู่นี่
ตัวแทนเชิญค่ะ
คนผู้หญิงต้อง
ค่ะ
บันไดสูงชันเนาะ ใครขึ้นไม่ได้ก็ยืนอยู่ข้างล่างก็แล้วกัน
ที่ 9 อำเภอคลองปี 2524 ในวันประกอบพิธีนะคะเราไปเรียนเรื่องมหาสารคาม ด้านหลังเป็นรูปที่ในหลวงเสด็จมา
มาแล้วทีม อุดรหนองคาย เ
รออยู่
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนนี้เหมือนเดิมคนนี้สวยเหมือนเดิม
เป็นเด็กอีกครั้งเป็นเด็กอีกครั้ง
สวัสดีสาวๆ
เพื่อเชิญทางข้านะคะข้าวอยู่ทางทิศตะวันตกค่ะข้าวอยู่ขวามือเชิญค่ะ มีผัดผักรวมมีลาบ
มีลาบมี
มี ตำบักหุ่ง มีตำส้มตำตำลาวตำไทยไก่ทอดส้มตำลาว
มีแต่เป็นตาแซ่บ
นั่งมีล้อต้องระวังเดี๋ยวนั่งแล้วล้อ